ก็ให้ไปเลยตู้กับข้าวปลายปีนี้ปีก่อนตู้ยาเคสมาเชลโต๊ะข้างกล่องใส่นาฬิกา ปีนี้จัดหนักกว่าเดิม เอาไปเลยตู้กับข้าว1ใบ ก็จะเป็นการส่งความสุขให้กับมิตรรัก ผมหาวิธีที่ดีที่สุดมิตรรักที่เป็นมิตรแท้และเป็นผู้ติดตามตามกันมานานไม่จำเป็นต้องเป็นมิตรรักที่สนับสนุนงานผมนะขอให้เป็นมิตรรักที่กดติดตามผมคอยคอมเมนต์เคาะใจช่วยแชร์คลิปต่างๆนะคอยรับชมคลิปแค่นั้นมันเพียงพอแล้วครับ แต่ตู้กับข้าว1ใบมันจะมีแค่1คนที่ได้ไป ผมจะใช้วิธีการติดดาว เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ ติดดาว ผมจะให้ระยะเวลาในการติดดาวถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเท่านั้นกดติดดาวเป็นถึงปลายปี ถือว่าเป็นมิตรแท้ เป็นคนที่รักกันจริงๆ ส่วนที่ไม่ได้ตู้ข้าวไป ผมมีอย่างอื่นให้ปลอบใจแน่นอน รับรองว่าคนที่ติดดาวได้ทุกคน ใครที่ไม่ได้ติดดาวก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ปลายปีก็จะต้องได้เหมือนกัน มากน้อยก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคนที่ติดดาวก็ถือว่าเป็นมิตรแท้ไม่ได้บังคับจิตใจกัน ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมได้งานทำจากใน TikTok มิตรรักงานไม้ของผมสนับสนุนผมมา ผมก็เลยรู้สึกอยากจะตอบแทนในน้ำใจแล้วก็พระคุณของพี่ๆทุกปีที่แล้วผมก็เลยจัดไป1ครั้ง ปีนี้ผมคุยกับลูกแล้วว่าเอาให้ใหญ่เลย เต็มใจและตั้งใจเลยตู้กับข้าว1ใบขนาด 90 กว้างนะครับ สูง 175 ลึก 40 45 โดยประมาณนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นลงในคลิปบ่อยๆ ตามไปส่งบ้านนู้นบ้านนั้นบ้านนี้นั่นแหละครับ มันจะมีเพียงท่านเดียวที่ได้ไปท่านอื่นๆ เรามีให้แน่นอน แต่จะเป็นอะไรไว้เซอร์ไพรส์กันปลายปี ผมมาเตือนมิตรรักของผมก่อน กลัวว่าถ้าไม่เห็นก็เลยต้องทำคลิปมาบอกพวกไว้